Means uh, their houses. The monks you live in
เออง่าย
อ๋อกุฏิพระเหรอ
these houses.
ที่ของพระ
เออเห็นมะเห็นมะ
โอ้กุฏิพระ โอเค
เห็นมะ
And whenever they wanted to go and uh, worship as
เห็นแล้ว เห็นแล้วจ้า
ฉลาด ไหม
well as
เออ ฉลาด
read, read books,
ตรงนี้บันทึกเรียบร้อยแล้วด้วย นะ
they had books and the, the
จ้า
<laughs> ตรงนี้เราอยู่ที่บริเวณห้องสมุดนะ
statues to worship. This is a completely uh, place where the Buddhist monk, only Buddhist monk used to live.
ที่พระเจ้า กรมราหู สร้างเอาไว้น่า จะเป็นห้อง สมุดพระพุทธศาสนา
เฉพาะพระสงฆ์เท่านั้นที่มาที่นี่
เออเฉพาะพระสงฆ์เห็นไหมเป็นห้องสมุดของพระพุทธศาสนาสำหรับพระสงฆ์แล้วก็มีกุฏิล้อมรอบอยู่ทั้งหมดเก้าหลังด้วยกัน
เก้าหลัง
เนี่ยเนี่ยที่เห็นอยู่ตรงเนี้ยแบบเนี้ยเนี่ยเก้าหลังโอเค
This is nine hundred years old.
นะ
The whole area is nine hundred years now.
nine hundred เก้าร้อยปี
พูดพูดง่ายๆนี่ก็คือเหมือนเป็นลานเขตของวัดเลยละเป็น สถานที่แต่ไม่
And if anyone wants, please go inside.
ถึงขนาดเป็นลานเจดีย์
The most important thing,
ดังนั้นนะใส่รองเท้าได้ นะนึกออกนะ
that building did not have a wooden roof, completely like a dome.
อ๋อ ไม่มีหลังคา
อ่ะแล้วโดมคืออะไร
ไม่มีหลังคา What what is what is mean by dome?
Dome means there's no wooden roof, completely bricks.
อ๋อ
อ๋อ
ไม่มีหลังคาไม้แต่ว่าเป็นอิฐทั้งหมดอ่าเป็น
แต่ว่าเป็นโดม brick
อ๋อ
อิฐทั้งหมด
ไม่ได้เป็นโครงหลังคาไม้แค่นั้นเองว่ากันเถอะ
เขาถามหน่อยว่าพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยมันพื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยมันเรียกว่าอะไรอ่ะพื้นที่
สร้างด้วยอิฐ
What what is the what is the name of that place?
ทั้งหมด เลยเรารวมอะ
มันเรียกว่า
ไม่น่าจะมีชื่อเรียกมั้ง
The whole
What is the name?
เป็น
area is called Polonnaruwa. This is this was the second
เป็น เรียกโปโลนารุวะเก่าอะไรเงี้ยน่าจะอย่างเงี้ยมั้ง
โปโลนาระที่อยู่ชื่อเนี่ยโปโลนาระ
Yeah, still behind the Polonnaruwa.
ปะน่าจะเรียกเป็นชื่อเมืองชื่อเมืองอะโปโลนารุ
Yeah.
วะ
This was the ancient city.
เมืองหลวงเก่าอะนั่นแหละ
เมืองเมืองโบราณ
ไม่ได้มีชื่อไม่ได้มีชื่ออะไรเป็นโดยการเฉพาะตรงเนี้ย
อ๋อเมืองโบราณ
ชื่อเดิม
สุโขทัยโอเค
Right?
จ้ะ เมืองสักเมืองหนึ่งแล้วก็มี
โปโลนารุวะเป็นเป็นเขตโปโลนารุวะเก่าที่เป็นพวกอ่ะเขาเรียกอะไรนะที่เป็นเหมือนบ้านเราเรียกไอ้โบราณสถานอะเขตประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยน่ะไม่ไม่มีที่อยู่อาศัยไม่มีคนมาสร้างบ้านอยู่นะแต่ก็ตรงนี้เขาบอกเป็นห้องสมุดสำหรับพระภิกษุสงฆ์เป็นที่เก็บคัมภีร์พระธรรมต่างๆแล้วก็มีพระภิกษุสงฆ์อยู่รายล้อมรอบเป็นกุฏิทั้งหมดเก้าหลังด้วยกัน
และเป็นที่เข้าไปสักการะบูชา
สามารถที่จะเข้าไปสักการะบูชาบูชาอะไรอะ
บูชามันมี statue มี
มีพระพุทธรูปด้านในใช่ไหมอ๋อมีรูปปั้นอยู่มีรูปพระพุทธรูปอยู่ด้านในสักการะบูชากันได้ใครพร้อมแล้วก็เดินขึ้นไปข้างบนได้เลยนะ
อ่า
สาธุ
no.
อ่าเขาบอกยังไม่ไปนะ เดี๋ยวสักพักนะ